ขบวนแห่ในงานประเพณีสงกรานต์ของชาวส้มป่อยอำเภอราษีไศลก็คึกคักไม่แพ้ที่ใดนะคะ เห็นบอกว่าสาวสวยจากบ้านบึงหมอกคว้ามงนางสงกรานต์ไปครอง เดี๋ยวไปดูสีสันกันค่ะ โอ้โห มาขบวนแห่แบบนี้เลยนะคะ ที่โรงเรียนบ้านส้มป่อย หรือว่าส้มป่อยวิทยาเสริมอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษค่ะคึกคักด้วยขบวนรถแห่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น มีอยู่ เก้า ขบวนจัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้ละค่ะ ประดับตกแต่งสวยงามตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบต่อสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะ เพื่อที่จะแห่นางงามนะคะ ไปประกวดนางสงกรานต์ในงานประเพณีสงกรานต์ส้มป่อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้บรรยากาศอยู่ที่วัดนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ต้องมีพี่เลี้ยงนางงามด้วยนะคะ น้องเก่งเป็นสีสันนะคะ นี่แหละค่ะหางเครื่องก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็ส่ายสะโพกนะคะหยอดลีลากันไปนะคะ เป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนมีความรักความสามัคคี มีความเอื้ออาทรต่อกันค่ะ งานนี้มีท่านปลัดอาวุโสอำเภอราษีไศลท่านปลัดมีชัยทนฤทธิ์นะคะ เป็นประธานเปิดงาน แล้วก็มีพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากนะคะ และก็อย่างที่บอกค่ะไฮไลท์อย่างหนึ่งในงานนะคะ ก็คือการประกวดนางสงกรานต์ของตำบลส้มป่อยประจำปีนี้ มีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมด เก้า คนนะคะ มาจากบ้านส้มป่อย บ้านโก บ้านบึงหมอก แล้วก็บ้านโง่นะคะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ โดยผลการประกวดผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ได้แก่นางสงกรานต์ ประจำปีนี้ของตำบลส้มป่อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ ต้องอ่านอย่างนี้นะน้องเก่งนะ
ตื่นเต้น
หมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวสุภาวดีล้าทองคำนะคะ จากบ้านบึงหมอกนะคะนี่